สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยวันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะเอาความรู้มาฝากบอกแก่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนั่นเองครับว่าราคาอ้อยมาจากอะไรใครเป็นผู้กำหนดเราก็จะมาพูดสาธยายให้กับพี่น้องได้รับชมรับฟังกันนั่นเองครับเราก็มาดูว่าการผลิตและการตลาดอ้อยและน้ำตาลทรายภายในประเทศไทยนั้นจะถูกควบคุมดูแลภายใต้พระราชบัญญัติอ้อยและน้ำตาลทรายของพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดนั่นเองครับโดยมีสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายทำหน้าที่ควบคุมการผลิตการตลาดและราคาอ้อยและน้ำตาลภายในประเทศโดยใช้ระบบแบ่งปันผลประโยชน์ซึ่งจะแบ่งรายได้รายรับสุทธิที่ได้จากการจำหน่ายน้ำตาลทรายที่ใช้บริโภคภายในประเทศและน้ำตาลทรายที่ส่งออกไปยังต่างประเทศในอัตรา เจ็ดสิบ สามสิบ โดยให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นของชาวไร่และอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นของโรงงานน้ำตาลทรายระบบการแบ่งปันผลประโยชน์ดังกล่าวจึงเป็นเครื่องมือในการกำหนดราคารับซื้ออ้อยในปีการผลิตนั้นๆนะครับ ขั้นตอนการกำหนดราคาอ้อยจะมีก่อนเริ่มฤดูการผลิตน้ำตาลทรายในปีนั้นคือช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมโดยสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายจะประมาณรายได้จากการจำหน่ายน้ำตาลทรายที่คาดว่าจะผลิตได้ในฤดูการผลิตนั้นเพื่อที่จะเอามากำหนดราคาของอ้อยขั้นต้นนั่นเองครับโดยปัจจัยที่นำมาพิจารณาเพื่อกำหนดราคาอ้อยขั้นต้นก็ได้แก่ต้นทุนการผลิตอ้อยและน้ำตาลทรายคุณภาพอ้อยและราคาน้ำตาลทรายในตลาดโลกเป็นต้นซึ่งราคาอ้อยขั้นต้นที่โรงงานจะใช้เป็นราคามาตรฐานในการชำระค่าอ้อยล่วงหน้าให้กับเกษตรกรนั่นเองครับและเมื่อถึงสิ้นเดือนกันยายนในปีถัดไปสำนักงาน จะทำการคำนวณรายได้สุทธิจากการจำหน่ายน้ำตาลทรายในฤดูการผลิตนั้นและพิจารณาถึงสถานการณ์ราคาน้ำตาลทรายตลาดโลกในช่วงเวลาดังกล่าวเพื่อที่จะมากำหนดราคาอ้อยขั้นสุดท้ายนั่นเองแล้วก็นำส่วนต่างคืนไปจ่ายให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยต่อไปนั่นเองครับว่าแต่ละแห่งจะได้เท่าไหร่นั่นเองครับนี่ก็คือข่าวข่าวเรื่องราวที่เรามาฝากกันก็ต้องขอขอบคุณการวิเคราะห์การส่งผ่านราคาน้ำตาลทรายของไทยวารสารเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงนั่นเองครับขอบคุณมากครับที่ก็มารับชมและก็รับฟังสุดท้ายนี้ช่วยกดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ